สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง วันนี้มาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอรวรรณ พลภักดีหรือครูเอนั่นเองนะคะ
เข้าสู่หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวกันนะคะนักเรียน มาดูหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรากันนะคะ มาฝึกอ่านนะคะนักเรียน บนโลกกลมนี้มีคนอาศัย พืชสัตว์น้อยใหญ่ได้อยู่ร่วมกัน ดินน้ำอากาศ ธรรมชาติจัดสรร ต่างพึ่งพากัน สร้างสรรค์โลกงาม มาอ่านบทร้อยกรองเรื่องบ้านยายเลี้ยงไก่ เรื่องแม่ไก่นะคะนักเรียน และมาอ่านบทร้อยกรองเรื่องกุ๊กกุ๊กไก่กันนะคะนักเรียน ยายเลี้ยงไก่ ออกไข่ทุกวัน พ่อไก่ช่างขยัน ขันปลูกแต่เช้า เอกอีเอกเอก เด็กตื่นเถิดเจ้า ยายอยากจะเล่า เรื่องแม่ไก่เอ่ย กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ่ย เรามาฝึกร้องเป็นเพลงกันนะคะนักเรียน กุ๊กกุ๊กไก่เลี้ยงลูกจนใหญ่ ไม่มีนมให้ลูกกิน ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ ลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ แม่ก็เรียกไปคุ้ยดิน ทำมาหากิน ตามประสาไก่เอ่ย มาฝึกอ่านและทำงานลงในสมุดกันนะคะนักเรียน ให้นักเรียนฝึกอ่านตามครูแล้วรวบรวม ชื่อสัตว์ประเภทเดียวกับไก่นะคะ สัตว์ปีกคือไก่ อีกครั้งนะคะ สัตว์ปีกคือไก่ ออกไข่เป็นฟอง อีกครั้งนะคะ ออกไข่เป็นฟอง ช่วยคิดไตร่ตรอง อีกครั้งนะคะ ช่วยคิดไตร่ตรอง ชื่อของสัตว์ปีก อีกครั้งนะคะ ชื่อของสัตว์ปีก เรามาอ่านเป็นคำกลอนกันนะคะนักเรียน สัตว์ปีกคือไก่ ออกไข่เป็นฟอง ช่วยคิดไตร่ตรอง ชื่อของสัตว์ปีก ในรูปนี้คือสัตว์อะไรคะนักเรียน รูปนี้ล่ะคะ แล้วรูปนี้ล่ะคะนักเรียน มาทำงานลงในสมุดกันนะคะนักเรียน โดยให้นักเรียนหาความรู้เกี่ยวกับชื่อไก่นะคะ ตัวอย่างมีไก่ป่า ไก่ฟ้านะคะ ให้นักเรียนเติมลงในช่องว่างนะคะ ด้วยกันสี่ข้อนะคะนักเรียน ข้อสามให้นักเรียนบอกประโยชน์ของไก่และสรุปเป็นแผนภาพความคิดนะคะนักเรียน เมื่อทำแผนภาพความคิดแล้วนะคะ นักเรียนสามารถเติมสีที่ขอบให้สวยงามได้นะคะนักเรียน มาอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับแมวของคุณยายนะคะนักเรียน เรามาฝึกอ่านกันนะคะนักเรียน ยายชอบเลี้ยงแมว ชื่อแววและวาว แมวชอบกินข้าว คลุกกับปลาทู แวววาวน่ารัก รู้จักไล่หนู มีแมวมาอยู่ หนูหนีหายไป บ้านยายสะอาด ปราศจากโรคภัย ยายเลี้ยงแมวไว้ สุขใจจริงเอ่ย ให้นักเรียนอ่านตามครูด้วยนะคะนักเรียน ยายอยากจะเล่า เรื่องเจ้าแมวเหมียว สนุกจริงเชียว เชิญติดตามฟัง บทอักขยานตามครูพร้อมกันนะคะ แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย อีกครั้งนะคะ แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียวเดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขาน่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง ค่ำค่ำซ้ำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย มาทำงานลงในสมุดและฝึกอ่านตามครูกันนะคะนักเรียน ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ แมวเป็นตัวอย่างของความกตัญญู นักเรียนรู้จักสัตว์อะไรอีกบ้างที่มีความกตัญญูต่อเจ้าของ สัตว์ที่นักเรียนบอกมีความกตัญญูอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านตามครูช่วยกันคิดและสนทนานะคะ กตัญญูคือการรู้คุณท่าน ฉันกตัญญูต่อพ่อแม่ ฉันกตัญญูต่อ มีใครนะคะนักเรียน พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือว่าจะเป็นคุณครูนะคะ ให้นักเรียนนำมาเติมในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ โดยเขียนลงไปในสมุดนะคะนักเรียน เรามาฝึกอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับสายฝนนะคะนักเรียน ย่างเข้าพรรษา ท้องนาชุ่มฉ่ำ ฟ้าโปรยฝนพรำ เย็นฉ่ำชื่นใจ ยามเช้าฟ้าใส ใจฉันสบาย พอถึงยามสาย ฝนปลายโปรยมา พอฝนจางหาย แดดฉายแสงจ้า การนี้เรียกว่า ฝนตกแดดออก ให้นักเรียนท่องบทอาขยานตามครูพร้อมกันนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ เรามาอ่านกันอีกครั้งนะคะนักเรียน ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรผายผัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ ฝึกอ่านคำศัพท์น่ารู้กันนะคะนักเรียน คำ คำอ่านและความหมายนะคะ การ อ่านว่ากอานอการ หมายถึงเหตุนั่นเองนะคะ ครวญคราง อ่านว่าคอรออวนอครวน คอรออางอคราง ครวญคราง หมายถึง ร้องรำพันไปเรื่อยๆ ธรรมชาติ อ่านว่า ทออะมอธรรม มออะมะ ชออาโดชาติ ธรรมชาติ หมายถึงสิ่งที่เกิด มีและเป็นอยู่ตามธรรมดา ปราศจาก อ่านว่า ปรอาดอปราด สอาสะ จอากอจาก ปราศจาก หมายถึงไม่มี ผายผัน อ่านว่า ผอายอผาย ผออะนอผัน ผายผัน หมายถึงกลับไปเดินไป สัน อ่านว่า สอะนอสัน หมายถึงเลือกนั่นเองนะคะนักเรียน มาฝึกอ่านตามครูและทำงานลงในสมุดกันนะคะนักเรียน เรามาฝึกอ่านและทำงานลงในสมุดกันนะคะนักเรียน ให้นักเรียนฝึกอ่านตามครูนำมาคิดและสนทนานะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะนักเรียน ฝนตกแดดออก กระรอกดีใจ พืชผักผลไม้ โตไวงามตา ขอบคุณสายฝน ร่วงหล่นจากฟ้า พืชสัตว์พึ่งพา คนผาสุกเอยอีกครั้งนะคะ ฝนตกแดดออก กระรอกดีใจ ผัก พืชผักผลไม้ โตไวงามตา ขอบคุณสายฝน ร่วงหล่นจากฟ้า พืชสัตว์พึ่งพา คนผาสุกเอย ครูมีคำถามแล้วให้นักเรียนตอบลงในสมุดนะคะ นักเรียนคิดว่าน้ำมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะนักเรียน เรามาสรุปความรู้กันนะคะ นักเรียนสรุปความรู้ สิ่งแวดล้อมรอบตัวได้แก่คนพืชสัตว์และได้อาศัยอยู่ร่วมกัน ส่วนดินน้ำอากาศต่างเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จึงทำให้โลกงดงามนั่นเองนะคะนักเรียน สรุปความรู้เด็กดีต้องว่านอนสอนง่ายและมีความกตัญญู ทุกชีวิตต้องพึ่งพาอาศัยและช่วยเหลือกันนะคะนักเรียน จบหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวแล้วนะคะ อย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆนะคะนักเรียน พบกับครูเอใหม่คาบหน้าสำหรับคาบนี้สวัสดีค่ะ